สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Amp นะฮะ จะเป็น Amp ของแบรนด์ Behringer นะครับผม เป็น Amp ขนาดเล็ก ตัวนี้จะเป็นรุ่น HA ยี่สิบ อาร์ นะครับ ตัวนี้ก็คือ ยี่สิบ วัตต์ อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองดูปุ่มด้านหน้าของมัน ว่ามีการปรับใช้งานอะไรบ้างนะครับผม ตัวนี้จะเป็นดอก แปด นิ้วนะ อืม อ่า เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้จะเป็นตัวที่ให้มานะครับ ตัวนี้เขาจะมี reverb ให้มาด้วย อ่า reverb แล้วก็ทั่วไปก็จะเป็น อ่า bass middle ก็คือเสียงกลาง ตัวนี้ก็จะคือ treble ก็คือแหลม แล้วก็จะมี volume อ่า อันนี้ก็คือเป็น channel ของ clean นะ แต่ถ้าเราจะกดใช้เป็นตัว เอ่อ เสียงแตกก็คือเสียง distortion หรือว่า overdrive อ่ะ มันจะมีให้กดตรงนี้ก็คือ channel เรียกเป็น ไอ้นี่กดเป็น เอ่อ overdrive แต่ตรงนี้มันยังไม่ได้ใช้นะ แต่ถ้าเดี๋ยวเราลอง test เสียงอะไรกันดู ค่อยมาไอ้กดลองสาธิตให้ดูกันว่ามันใช้งานยังไง และไอ้ปุ่มพวกนี้ก็จะเป็นต่อเหมือนต่อ เอ็ม พี สาม จะเป็นรูแจ็ค phone จะเป็นเสียบรูแจ็ค phone แล้วก็นี้ก็จะมีหูฟัง เสียบหูฟัง ก็รู phone เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะมี line out เป็น phone ต่อแบบ line out ไป อ่า ปล่อยเสียงออกไปเล่นเข้ากับพวก power อะไรเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยได้ครับ เป็น line out ออกไปเข้าลำโพงได้อะไรอย่างเงี้ยได้ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิด ใช้ ข้างหลังก็จะเป็น ข้างหลังก็จะมีนี่ ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นดอก แปด นิ้ว เป็นดอกของบูกิล่านะครับผม ตัวนี้ดอก แปด นิ้ว ข้างหลังเขาก็จะเปื่อยๆอย่างนี้ ข้างหลังมันจะต่ออะไรไม่ได้นะ จะมี อ่า รูปลั๊กไฟแค่นั้นเอง แล้วก็จะมีปลั๊กไฟแถมมาให้ งั้นเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันดูเลยว่า อ่า ซาวว่ามันจะให้ยังไง โทนเสียงยังไง อะไรยังไงนะครับ ในเจ้ารุ่น HA ยี่สิบ อาร์ โอเคครับ เดี๋ยวลองไป test เสียงกันดูครับผม